นะมะปะทะนาสังสิโมสังสิโม สิมะสังโมนะสังสิ นะอุตตะเมมะอะอุอะขอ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 เอเอไอไอนะสาลิติ นะมะปะทะนาสังสิโม สังสิโมนาสิโมนะสังมังอุตตะเมมะอะอุอะขอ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 เอเอไอสาลิติ นะมะปะทะนาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนะสังมังสุอุตตะ เมมะอุอะขอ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 เอเอไอนะสาลิติ นะมะปะทะนาสังสิโมสังสิโมนะสังสังโมนะสังสิ นะอุตตะเมมะอะอุอะขอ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 เอเอไอนะสาลิติ นะมะปะทะนาสังสิโมสังสิโมนา สิโมนะสังมังสุอุตตะเมมะอะอุอะขอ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 เอเอไอนะสาลิติ นะมะปะทะนาสังสิโมสังสิโมนะ สิโมนะโมนะสังสินะอุตตะเมมะอะอุอะ ขอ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 เอเอไอนะสาลิติ
ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ขอปล่อยของต่อเลยแล้วกันนะครับ เหรียญหลวงปู่ปั่นนะเหรียญลุ้นไปลุ้นกันเอาเองนะ เนื้อเงินไม่รู้แตกหรือยังเพราะว่า จัดส่งนะวันนั้นก็ที่ไปปล่อยของกันที่วัดนั่นก็ มี หนึ่งท่านนะมาบูชาแล้วก็ ไม่ได้แกะโชว์ไม่ได้แกะ สองท่านมั้งที่ไม่ได้แกะโชว์ก็ไม่รู้ว่าเนื้อเงินไปแล้วหรือยังนะ ก็ไม่ได้ ติดตามสถานการณ์นะ เพราะเขาเช่าไปแล้วเขาก็บูชาไปแล้วก็ไม่ได้มาติดต่ออะไรกับเรานะก็เลยไม่รู้ว่าเขาได้เนื้อเงินไปหรือเปล่านะสองท่าน อันนี้ก็เป็นรายการที่ผมแกะลุ้นเองนะก็คันมือเห็นแล้วแหมเนื้อเงินอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อันนี้เนี่ย รายการนี้ รายการลุ้นนะรายการลุ้นนะ รายการลุ้น เนื้อลุ้น ลงยา ลุ้นหมายเลขไปในตัวนะฮะ อันนี้ลุ้นแล้วนี่เห็นไหมมีโค้ดมีอะไรนะความสวยงามชัดเจนนี่นะมีโค้ดปั่นอยู่ด้านนี้ด้วยแล้วก็ โค้ดนี่ วัดหนองกระทุ่มนะ แล้วก็มีหมายเลขนะหมายเลขอยู่ด้านหลัง นี่หมายเลขอย่างนี้นะ เมตตามหานิยมนะมีรอยนี้หน่อยนะนี่ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ เอาไปลุ้นเองเหรียญละ200 บาทนะเหรียญละ200 บาทเหรียญหลวงปู่ปั่นปลุกเสกสามวาระนะ ปลุกเสกที่หอฉันนะหอฉัน วาระสุดท้ายนะวาระสุดท้ายที่หอฉันแล้วก็ น่าจะ ที่กุฏิของหลวงปู่ด้วยวาระหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยวันนั้นหลวงปู่ก็บอกว่าปลุกเสกอย่างเงี้ยมันดีนะมันดีพอดีผมบันทึก คลิปไม่ทันนะตอนอยู่ๆหลวงปู่ก็พูดขึ้นมาเลยนะ ปลุกเสกอย่างเงี้ยดีมันมีสมาธิดีเดี๋ยวเสียงกองเสียงประทงประทัดละนงละนาดอะไรกันเนี่ยมันทำให้สมาธิของหลวงปู่ ปลุกเสกไม่ดีนะท่านบอกว่าเนี่ยแหละปลุกเสกอย่างเงี้ยดี นะคราวหลังถ้ามีการ ให้เสกเนี่ยก็เสกอย่างนี้อีกนะ ก็มีรุ่นก่อนหน้านี้เป็นรูปเหมือนเนี่ยรูปเหมือนรุ่นมหาลาภเนี่ยท่านก็ปลุกเสกเดี่ยวแล้วก็สงบสงบเงียบๆนะ แบบหลวงปู่ทิมอ่ะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยท่านก็ปลุกเสกเดี่ยว ไม่ต้องพิธีใหญ่โตอะไรนะปลุกเสกเดี่ยวสมาธินิ่งนะ นี่ก็วันนั้นมีคนเอาไปลุ้นนะ แล้วก็ได้เหรียญนี้ไปนะก็ยังยืนอยู่แถวนั้นนะผมก็เลยแกะลุ้นคันมือนะคันมือแกะลุ้นก็ได้เนื้อชนวนนะเนื้อชนวน มหาชนวนจานมือไม่ตัดปีกนะก็ เลยเปิดโอกาสใครอยากจะแลกไปก็แลก นะใครที่ ไม่ชอบลงยาหรือเหรียญไหนเอามาแลกตอนนั้นนะ อันนี้พี่เขาก็ขอแลกก็แลกมานะ เขาอยากได้เหรียญเนี่ย ชนวนนะชนวนมีจานก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่เงินนี่ไม่รู้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง เปิดดูให้นะเปิดลุ้นสัก2เหรียญแล้วกันนะ <laughs> คันมือนะคันมืออยากให้ลุ้นนะ ก่อนที่จะไปลุ้นนี่ก็เป็นเหรียญที่พี่กรณ์เมืองการส่งมาให้อันนี้ปลุกเสกแค่2วาระเนี่ยอันนี้2วาระมีห่วงนะส่วนรายการลุ้นนี่ก็จะไม่มีห่วงนะ อันนี้ก็ปล่อยนะปล่อยราคา300แล้วกันนะโค้ดเพียบเลยเนี่ยโค้ด9รอบ แต่ว่าบอกตรงไม่มาตรฐานหน่อยแล้วก็ปลุกเสกแค่2วาระนะไม่3วาระแต่ว่า2วาระนี่ก็เข้มข้นนะ วาระเดียวก็เข้มข้นแล้วหลวงปู่เสกนะเสกเดี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย ก็ไม่ได้มีหมายเลข หมายที่ไม่มาตรฐานก็คือไม่ได้มีหมายเลขหมายเลขกำกับ ซะทีเดียวนะแต่ว่าเป็นเหรียญพิเศษนะ เหรียญพิเศษนะเหรียญนี้ปล่อยแพงกว่าเหรียญให้ลุ้นนะปล่อย300แล้วกันนะ คู่600นะ คู่600นะคู่ก็มีมาด้วยกันนะที่เคย ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปนะ คู่นี้600แล้วกันนะมีห่วงมีหูนะมีหูห่วงนี่ เป็นทองแดงผิวไฟออกมันปูน ออกลุ้งนิดๆนะผิวไฟมันปู เอ๊ะ ผิวไฟออกลุ้งนิดๆต่อ9รอบอ่ะ9รอบไม่มีหมายเลขเพิ่มเติมมีโค้ดพิเศษนะเป็นเหรียญเอาไว้ ผู้ร่วมแจก ผู้ร่วมประกวดพระนะในปีนี้แหละนะ ถ้ามีงานนะถ้ามีงาน หรือว่ามีงานบุญของวัดอะไรประมาณนี้นะ อ่ะคู่นี้600 บาท ค่าส่งอีก50นะคู่นี้ ได้ก่อนชาวบ้านเลยด้วยนะ <laughs> ใครได้ไปครอบครองเนี่ยได้ก่อนชาวบ้านเลยพิเศษไปแล้วกัน รายการลุ้นเอาไปลุ้น200นะลุ้นเอานะลุ้นลงยาอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่ให้ได้ชมกันนะฮะ ลงยาสวยๆสีเขียวสีแดงสีเหลือง อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเปิดโชว์หน่อยแล้วกันนะ เปิดโชว์ผมว่า เอาเหรียญไหนดีลองดูแล้วกันเอาเหรียญไหนดี เหรียญนี้ก็หนักๆอยู่นะเปิดโชว์แล้วกันนะ เปิดโชว์หนึ่งเหรียญไม่มีตำหนิอะไรบอกไว้เลยนะเนี่ยเอาไป ลุ้นกันเอาเองผมก็ไม่อยากเปิดเหมือนกันนะ เปิดแล้วบางที <laughs> ไม่ถูกใจ อยากจะได้แบบว่าโอ้ลงยาสีสันอะไรเงี้ยนะแล้วก็ อาจจะเป็นพวกหน้ากงหน้ากากอะไรเงี้ยนะก็เลยแบบ ไม่ชอบบ้างอะไรเงี้ยนะ โอ้เหนียวมากเลยรุ่นนี้เหนียวมากเลยพลาสติกอะพลาสติกนี่เหนียวมากเลย เปิดโชว์สัก2เหรียญนะ ก็มีประมาณ 40-50 เหรียญเนี่ยนะ เอาลองดูแล้วกันโอ้โหเหนียว เหนียวอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เหนียวเหนียว เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าหลวงปู่ปั่นกวิสโร เนี่ยนี่ก็มีหน้ากล่องหน้าเจริญพรนี่หายไปไหนเนี่ย <laughs> หลุดไปหรือเปล่าเนี่ย หลุดไปกับพลาสติกนี้เปล่าเนี่ยอ๋อกล่องอื่นเขาก็มีกล่องอื่นเขาเขียนชัดเจนเจริญพรนะอันนี้ สงสัยไม่ติดนะอันนี้ไม่ติดนะแคล้วคลาดนะ เปิดดูละกันไทม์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 อ๋ออยู่ด้านนี้ อ๋ออ้าวหัวอ๋อยังไงเนี่ย โอ้กล่องนี้เขาสกรีนแปลกนะ <laughs> สกรีนกลับหัว อ๋อหลังแบบ หลังแบบมา หลังแบบ โอ้ซาตินหลังแบบเนี่ย อันนี้ไม่ต้องลุ้นนะไม่ต้องลุ้นใครปิดได้ปิดเลยเนี่ยราคาเท่ากับราคาลุ้นอ่ะ <laughs> ไม่ต้องลุ้นไม่ตัดปีกอยากได้ปิดไปเลยค่าส่งอีก50 บาทแล้ว รีบด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัด2311นะ2311หลังแบบเห็นว่าสร้างยากนะ เอามา ขออนุญาตจับแบบ ไม่ให้โดนภายในแล้วกันนะ หลังแบบเนี่ยหลังแบบโอ้หลังแบบคมชัดนะ หลังแบบคมชัด นี่ โค้ดปั่น มีโค้ดตรงนี่ด้วยนะนี่ นะซาติน ทองเหลืองซาติน เดี๋ยวได้ปิดปลาย รายการที่18นะทองเหลืองซาติน อ่ะอีกลุ้นหนึ่งแล้วกัน ลองดู ไม่มั่นใจเลยเปิดมา <laughs> เปิดมาไม่มั่นใจเลยเว้ย เป็นรายการอะไรนะ เดี๋ยว อ๋อ โอ้ย นะ โอ้โห อะไรนักหนาเนี่ย พลาสติกเนี่ยล้นโลกแน่นะ เหรียญเจริญพรหลวงปู่ปั่นเนี่ยนะ สวยๆอย่างเงี้ยนะ อ่ะมาดูแล้วกันผมก็ลุ้นไปด้วยนะ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ ได้เนื้ออะไรเนี่ยโอ้เนื้อชนวนนะชนวน อ่ะ อันนี้ไม่ให้ใครแลกแล้วอันนี้เดี๋ยวเอาไปเลี่ยมเองละ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเอาไปเลี่ยมนะ หลวงปู่ลงให้นะ เนื้อชนวนอย่างเงี้ยนะเอาไปลุ้นกันในนู้นน่าจะมีอยู่นะ ชัดไหมชัดหรือยัง นี่ หลวงปู่จานนะหลวงปู่จานแล้วก็ไปปั๊มอีกที นะหมึกก็ซึมเข้าไปใน ตัว เหรียญเลยนะ ตัวผิวเหรียญเลยนะโค้ดเลข9โอ้สวยๆนะคมๆเลข9อย่างเงี้ยเนี่ยมีหมายเลขโค้ดดัดขอบตัดนี่มีนะ นี่5893อย่างเงี้ยนะไปลุ้นกันเอาเองนะ แกะพอแกะแล้วเราก็อยากจะลุ้นอีกนะ <laughs> เราก็อยากจะลุ้นเพิ่มเติมว่าเป็นไงวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยลองอีกเหรียญแล้วกันนะอ๋อขออีกเหรียญแล้วกัน มันแบบว่าคันไม้คันมือนะอ่ะเหลือประมาณนี้แหละ ไม่50มัน50เหรียญน่าจะได้50เหรียญ 50 เหรียญนะไปลุ้นกันนะสแกน QR code นะ QR code อ่ะ ID Line ก็ชื่อช่องเลยนะชื่อช่อง LEXX KITTI เนี่ยนะ ไม่มีแอดเอิร์ดอะไรนะ LEXX KITTI ลอง search ดูแล้วกันนะ ID Line นี่ ID Line เอ๊ะรายการที่10อะไรเนี่ยรายการที่15นะ15เนี่ยได้เหรียญอะไรเนี่ยเนื้อทองเหลืองนะลงยาแดง ลงยาแดงแดงแดงดีนะแต่สีในนี้อาจจะดูซีดเป็นนิดนึง ลงยาแดงสวยๆนี่นะโอ้เมื่อก่อนนี้นะถ้าเป็นเหรียญลงยาแดงนะถ้าไม่มีรายการลุ้นเนี่ย เปิดจองราคากันเนี่ยก็แพงนะเหรียญลงยาแดงเนี่ย ถ้าเป็นชุดกรรมการยาแดงเนี่ยแพงที่สุด ยาแดงแพงที่สุดนะ นี่ก็นี่ประมาณนี้ ลงยาแดง ทองเหลืองลงยาแดง นะหมายเลขก็ประมาณนี้ นะอ่ะลุ้นกันละ200 บาทนะสแกน QR code แอดไลน์ ได้ลุ้นกันทั่วถึงทุกคนเนื้อเงินยังไม่เห็นเลยเนี่ย <laughs> พยายามเปิดให้ได้เนื้อเงินนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับสนใจก็สแกนด่วน